สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ บนภูเขาโต๊ะแซะใจกลางเมืองภูเก็ตนะครับและตอนนี้ผมกำลังเดิน ลงมาจากยอดเขาเป็นทางเดินป่า สำหรับท่าน บางท่านที่มาออกกำลังกาย นอกจากจะเดินทาง เป็นทางรถยนต์ขึ้นมาแล้วยังจะมีทางที่เป็นทางที่เรียกว่า extreme หน่อย adventure นิด เป็นทางที่ทางเดินป่า ให้ ลูกหลานเด็กเล็กมาสนุกกัน ตอนนี้ อยู่ช่วงกำลังเดินลง เป็นทางเดินลงนะครับ นอกจากจะ ปกติเขาจะ เดินขึ้นมา แต่นี่ให้ดู เส้นทาง ที่จะ เหมือนเป็นออกกำลังกายได้ด้วย เป็นการ เปลี่ยนพฤติกรรมการเดินสบายๆมาเป็น เดิน ได้เอ็กซ์ไซส์ได้ adventure กัน สนุกสนานดีนะครับ โอ้ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เอาตรงนี้ เดี๋ยวจะให้ ดูกลางเมืองภูเก็ต ถ่ายตรงจุดนี้ นี่ครับ นี่เมืองภูเก็ตครับ นี่ ตรงนั้นเป็นทะเลตรงนั้นนะครับ เป็นเรียกว่า ตรงนั้นเรียกว่าสะพานหินเป็นสวนสาธารณะ สวนสาธารณะสะพานหินนะครับ นี่ครับเมืองภูเก็ต นี่ครับปกติจะเป็น เส้นทางเดินป่าครับ ได้เอ็กซ์ไซส์กันนิดหน่อย มาแล้ว สมาชิกเดินขึ้นมาแล้วครับ